สวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ผม BK1 นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้าพ่อ add-on นะครับผม
โอ้ ก็เวอร์เกิน สวัสดีครับผม dewcraft นะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนนะครับมาเล่น add-on นะครับ ที่มีชื่อว่า BlastCraft Guns นะครับ เป็น แอดออนปืนนะครับผม
yeah นะครับ
อ่ะ
มีปืนแบบไหนบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ
เริ่มเลย จัดไป
นี่เลยเพื่อน เอ เค เอ็ม
นี่ เอ เค เอ็ม อันไหน นี่กระบอกแรกนะครับ
อันนี้
นี่
บอก
ก็ปืนนะครับ มันถ้าเรากดนะครับเนี่ย กดคลิกไปหนึ่งครั้งมันก็จะเป็นการแบบ นี่ดู เฮ้ย
<coughs> เฮ้ย
นี่เวลายิงมีเลือดสาดด้วยนะทุกคน เนื้อหาอาจจะรุนแรงนิดนึง
โอ้โหดูดิ ดูเลือดดิ
จริง จริงเนี่ย ดูดิ โคตรสมจริงนะครับ น้องๆคนไหนที่สนใจก็โหลดได้นะครับลิงก์ใต้คลิปเหมือนเดิม
นี่นี่ ลองดูกดที่ปืน
ไหน
เห็นไหมโชว์โชว์
ใช่ เนี่ย มันจะเป็นการแบบดูปืน เอ้า เดี๋ยวมา reload กระสุนก่อน ถ้าเรายิงไปมันจะเป็นการ reload นะทุกคน แต่ว่าถ้ากระสุนเต็มเนี่ย เวลาคลิกเนี่ย มันก็จะเป็นเนี่ย แอนิเมชันแบบดูปืนอย่างเงี้ย โคตรเท่นะ บอกเลยว่าแบบสมจริงมากนะ โมดงโมเดล ทำดีมาก
จริงเล่นกับเพื่อนนี่มันเลยบอกเลย
จริงเนี่ย ยิงแบบเลือดสาดเลย
โอ้ย
เนี่ยดูดิ เลือดสาดเลย เนี่ยโคตรเท่
นี่เห็นปะ
เออ ดูดิ
เนี่ยเห็นปะทุกคนเห็นปะเนี่ย เนี่ย
จริง
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย จะตาย จะตาย <chuckles> แป๊บนึง ขอเวลานอก
โอเค มา เรามาต่อที่ปืนก๊อก นี่ อุ้ย
อะ เอ๊ะ <chuckles>
โทษ
<chuckles> ไม่เป็นไร
ปืนลั่น
อ้าว ทำไมมันกินแอปเปิลทองแล้วเลือดไม่ขึ้นน่ะ
มาต่อมาครับผม
อ่ะต่อ
ปืนก๊อกครับผม สิบเจ็ด นี่ อ่ะ มาดูมาดูนี่
นี่ โอ้ เดี๋ยวนี่ โคตรเท่
เฮ้ย คือปืนก๊อกอ่ะ มันแยกมาถืออีกมือนะอีกมือหนึ่งได้ด้วยนะเว้ย โคตรโคตรเจ๋งเลย
ใช่เหรอ อ๋ออันนี้อันนี้ไง
เนี่ยลองดิ
แอนิเมชันไง
เนี่ย แยกมาถือปืนปืน
เฮ้ยโคตรเท่
มือซ้ายเห็นปะ
ใช่ๆ ๆ
อ่า
นี่ตอนยิงนะฮะ
นี่
ชอบตรงที่ว่าแบบมันทำดูสมจริงตรงที่ว่าแบบกระสุนดีดนี่แหละ แบบ
จริง
ดูแบบเขาอิงตามความเป็นจริงดี
เออ แบบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเลือดกระเซ็น ไหนขอ
เนี่ยเวลา reload นะครับ ก็คลิกนะครับ เวลาเรายิงไปเนี่ย เราก็คลิกหนึ่งทีมันก็จะเป็นการ reload นะครับ เนี่ย อย่างนี้เลยโคตรเท่
เฟี้ยวจัด นึกถึงมาก่อนคือ
จริง
<laughs> reload ยากมาก
<chuckles> อะไรไม่รู้ จริง
แต่นี่คือแบบแบบ add-on นี่คือแบบโหทำมาแบบสบายเลยอะสะดวกสบาย
ใช่
มา
เหมือนแบบเป็นส่วนหนึ่งของในตัวเกมไปเลยอะ
ต่อมาลูซี่ใช่ป่ะ แต่ในนี่แต่ในเกม
ไหน กระบอกไหน อ๋อ กระบอกนี้มัน มัน ในเกมมันชื่ออะไรเนี่ย เอกเก้าหนึ่งเก้าเปล่า เก้าหนึ่งเก้า
ใช่ใช่ เก้าหนึ่งเก้าเค
จริง ปืนอะไรอะ มันทำไมชื่อมันอ่านยากจัง
เออ แต่จริงๆมันลูซี่ป่ะ คล้ายๆลูซี่เลย
เออ
ป่ะ ลองดู นี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงปืนน่ารักจัด
เอาไว้ชาร์จ เอาไว้ชาร์จปืนนี้
จริงปืนระยะใกล้ไง
ปืนชาร์จ
ใครเล่น Free Fire พับจี น่าจะรู้จักดี <chuckles>
<laughs> รู้จักว่าปืนชาร์จ
จริง เอาไว้ชาร์จระยะประชิด อะไรเงี้ย
อื้อ มันมัน
เนี่ย จริง นี่ก็ตอน reload เป็นงี้นะครับ แล้วก็นี่แอนิเมชัน นี่ โคตรเท่
อ่าเจ๋งเจ๋งเจ๋งอุ้ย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 
เนี่ยอุ๊ย เลือดสาด ผมชอบตรงที่มันมีเลือดนี่แหละทุกคน จะโดนแบนไหมเนี่ย
แล้วมันมีควันด้วยนะ
ใช่ ๆ ๆ
มีควันออกแบบ
น่ะโคตรเท่
เฟี้ยวเฟี้ยวมาเรามายิงกันดีกว่าไหมมา
ได้
ต่อไปครับ
มา
เอ้ยเรามายิงปืน เอ็ม สี่ ใส่กันดีกว่า
ได้ เอ็ม หนึ่ง ฮะ เอ็ม สี่ ปืนไหนมันมีแต่
เอ้ย
M
เอ็ม หนึ่ง M
เอ็ม หนึ่ง เอ
เอ็ม หนึ่ง เอ
ใช่ คล้าย ๆ Thompson เลยปืนเนี้ย
นะยี่สิบนัด
นับนะ มาใครจะตายก่อน
เออมาเดี๋ยวขอตั้งตั้งตั้งหลักแบบ
ตั้งตัวกัน โอเคมา
โอเคมานับหนึ่งถึงห้าหนึ่ง
โอเค แป๊บหนึ่ง
สองสามเอ้ยยังไม่ถึง สี่ห้าเฮ้ยผมทุกคนผมโดนโกงครับ
โอเค เฮ้ย ๆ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  เนี่ย ทุกคนผมชอบตรงที่ปืนมันดีดอะ แล้วมันยิงโดนยากไงมันอิงความเป็นจริงเนี่ย
ตุ่ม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 อุ้ยอุ้ย
อันนะๆ มาดิ
ชิบ
ๆ
ชิบหายทุกคนเหลือแปดนัด
ไม่ได้เอากระสุนมาไง
ใช่เฮ้ยแปดนัดก็เอาลงได้คอยดูคอยดู
อา ได้ มาเดี๋ยวยิงให้เหลือ แปด นัดเท่ากันมา
ดีดี
เฮ้ย โดน ๆ ๆ ๆ มาทุกคน แปด นัดเท่ากันแล้ว จะได้แฟร์ ๆ นะ
ดีโดนปะ
ผมมีกระสุนไง มันต้อง reload ให้เองแน่เลย เอากระสุนก่อนเปล่า เดี๋ยวให้
เฮ้ยใจดีจัง
นี่โดนเกรียนเปล่าเนี่ย
ไหนอยู่ไหน
แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ๆ กำลังขึ้นไปอยู่
เฮ้ยมัน
รอแป๊บ
จะเกรียนปะเนี่ย
ไม่เกรียน โอ้โฮ จะเกรียนทำไม ระดับนี้
มาได้ได้ได้
ไม่โดนสักนัดเลย โอ้
ดูเห็นไหมเห็นไหมดีครับอุ้ย
เออ น่ะ ๆ ๆ โดนนะ โดนนะ แม่งก็สวย อุ๊ย ๆ ๆ ๆ อยู่ไหนวะ อุ๊ย อุ๊ย
อ้ากระสุนหมดอ้าเออ
อ้าว เรียบร้อย
ทุกคน
อุ๊ย แต่ถ้าผมไม่มีกระสุนนี่ผมน่าจะแพ้นะเมื่อกี้อะ
ผมกระสุนหมดเห็นไหม
ไม่อยากมากระสุนมา
เออลืมอ่ะมาเรามายิงกันปืนต่อไปดีกว่า
เค
เรามายิงกันด้วยปืน พี เอ็ม
ปืนอะไร พื ปืนอะไรวะ พี เอ็ม
เนี่ย
ไม่เคยไม่เคยได้ยิน
ปืน
ใช่ ๆ รู้ว่ามันเป็นปืนพกนะ แต่แบบ นี่ทุกคนแอนิเมชัน
นี่นะครับนี่คือปืน
นี่
พี เอ็ม
คือ สอง มือเปล่าเนี่ย เฮ้ย สอง มือเหมือนกัน
สองเหรอ
ใช่ ๆ ๆ แอนิเมชันน่ะ
เป็นปืนพกบรรจุได้แปดนัดนะครับ
ก๊อกเท่าไร
ใช่
แป๊บหนึ่ง ก๊อกมีกี่นัดวะ สิบเจ็ด อุ๊ย ปืนพกมันพกได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ สิบเจ็ดนัดเลยเหรอ?
ลูกโม่หรือเปล่าปืนนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวขอดูแบบ
ไม่ใช่ ลูกโม่ไม่ได้เป็นอย่างงี้
อ๋อไม่ใช่ลูกโม่ แต่น่าจะแรงว่ะปืนนี้
เออ แปด นัด อารมณ์คล้าย
มา
ๆ แบบพวก Desert อะไรเงี้ย
อืมอืมไปพร้อมหรือยัง
มานับ นับเลย
สามสองสองสอง
<chuckles>
สองหนึ่ง
มีเล่น มีเล่น มา
<laughs> ลุย
ฮั่นแน่ ๆ อือ
ว้า
อือ อือ โดนนะ โดนนะ โดนไป สอง นัดนะ
อือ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 
อือ อื้อ อุ๊บ
อือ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 
ไม่โดน <chuckles>
อุ้ยอุ้ย
เอออา โดนโดนนะ โดนนะ โดนนะ ไล่ครับ ล่าครับทุกคน จังหวะนี้ ไปไหนแล้ววะ เนี่ย เห็นนะ มานี่ มานี่
ใจเย็นเพื่อน
ไปไหน ไปไหน นี่
เอ้ยกระสุนหมดอ้า
นี่ เรียบร้อย Double kill ตึง ๆ
เฮ้ยผมแพ้แล้วว่ะทุกคน
จริง เฮ้ย ฮั่นแนะ ๆ
เฮ้ย
จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ
ไม่มีสัจไม่มีสัจจะในหมู่โจรเว้ย
จริง โอ๊ย ๆ ๆ
อืม
ไปไหน ไปไหน หัวแตกนะ
อ้า
หัวแตกนะ ยืนงั้นหัวแตกนะ
เฮ้ยมันอยู่นะบอกเลย
จริงทุกคน
ต้อง
บอกเลยไปเล่นกับเพื่อนนี่มันมาก
ใช่ต้องเอาไปลองเล่นดูนะครับ วันนี้ผมตามตัวเจ้าพ่อแอดออนมาเองเลยนะเนี่ย
เฮด คุณก็เวอร์เกิน
เอ้ย เอ้ยใจเย็น
เรียบร้อย
<laughs> เอ้ย
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร
มาเดี๋ยวเรามาดูปืนต่อไปกันดีกว่ามาเรียน
มา มา Marlene ใช่เปล่าเอ๊ะ
มาเรียนนี่
อ่านว่าอะไรอะ Marlene เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ ฮะ
M เอ็ม หนึ่งเอ
เป็นปืนแยกเหรอ ปืนแยก ปืน แบบ เขาเรียกอะไรนะ ตระกูลเดียวกันกับไอ้ปืนก่อนหน้านี้เปล่า?
อืมใช่ใช่ปืนเหมือนเมื่อกี้เลย แต่แค่สีไม่เหมือนกัน
ใช่ นี่ทุกคน แอนิเมชัน เดี๋ยวให้ดู นี่ อ้าว ทำไมผมเป็น reload วะ อ๋อ แป๊บหนึ่ง นี่
อ๋อคล้ายๆแบบ
เออทุกคน แล้วผมลืมบอกอย่างหนึ่งนะ เนี่ยเพื่อนแบบยิงยิง
หืม
ยิง เห็นไหม เห็นต้นไม้เปล่า ยิงดู เนี่ยเวลายิงพวกแบบ เห็นไหมต้นไม้น่ะ
อ่า
ไอ้
อ่า
โคตรเท่ เห็นไหม
เจ๋งจัด
แบบ เออ แบบ พวกแบบใบไม้ขาด อะไรเงี้ยนะทุกคน โคตรเท่
แบบนี้ก็ถ้าแบบใครขี้เกียจแบบ
จริง
<laughs> ใครขี้เกียจตัดก็คือใช้ปืนยิงได้เลยเดี๋ย
จริง
นี่มาแต่เราจะมายิงกันนะฮะวันนี้
ได้ แป๊บหนึ่งนะ
มา
ขอ reload ก่อน มา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนับ
เดี๋ยวนะ ทำไมปืนนี้ไม่มีกระสุน ของเบียร์มีเปล่า?
เออ ไม่มีนะไม่มีกระสุนไม่ไม่มีบอกอะ
เออ ใช่ อ๊ะ ปืนนี้ไม่ต้องใช้กระสุนเหรอ?
นั่นดิ หรือว่า
ไม่รู้เหมือนกันช่างมัน
อ๋อ โอเคไม่เป็นไร
เออ ไม่มีกระสุนบอก
ไป เรามายิงกันดีกว่า
นับเลย
สามอุ้ยปืนลั่นสอง หนึ่งลุย มาตอนนี้ผมเอาจริงแล้วทุกคน
มา เชด เอาจริงว่ะ ฮั่นแน่ ๆ มุมโคตรดี
<laughs>
มุมโคตรดี มีหลบด้วย กำพงกำแพง
โอ้ถ้ามีอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย ๆ ๆ ๆฮั่นแน่ๆอุ๊ย
ทำไมผมยิงไม่โดนเลยวะ
ปืนนี้ลั่นช้าแท้ อุ๊ย
อ้า
เอาดิ อุ๊ย ๆ ๆ ๆ ตายเหมือนกัน อุ๊ย
ใครจะแตกก่อนใครจะแตกก่อนไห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 น
แป๊บหนึ่งนะทุกคน ขอตั้งหลักแป๊บ ค่ะ ช้าเหรอ เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย reload เฮ้ย มัน reload มัน reload
เอ้ย
อือ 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 อืออือ
อ้า
เรียบร้อย Triple kill ครับทุกคน อุ๊ย ผมเกือบขิตเหมือนกัน
เป็นไงกับเลือดเหลือเท่าไหร่เมื่อกี้
โอ้ เหลือประมาณหลอดกว่า เฮ้ย ๆ ๆ
เออไม่ต้องกิน
นี่ ไม่มีสัจจะในหมู่โจรจริง ๆ
เฮ้ยถือว่าปืนนี้
ไปปืนต่อไปเลยเพื่อน
แรงอยู่นะ
จริง แต่มันลั่นช้าไปหน่อย
ใช่มาต่อไปครับผมอ่าสวิตออฟว่ะ
สเวต
สวิตออฟ
สเวต สเวต ออฟ บี เอ็ม ปืนอะไรอะ ลูกซองเหรอ?
อ๋อลูกซองพกป่ะ
โอ้โฮแล้วลั่นอย่างรัว ซองควงเปล่า?
มันควงใช่ป่ะลองยิงดิ
ไม่แน่ใจใช่เปล่า?
ไม่ไม่ คล้ายๆซองซองสั้นซองสั้น
เออซองพก ใช่ ๆ
<coughs> เฮ้ยน่าจะแรง
โอ้โฮ แล้วปืนอย่างรัว ลองยิงดูดิ เนี่ย
โอ้โห
ปืนอย่างรัว รัวจัด
โอ้โห
แล้วทำไมปืน ทำไมปืนนี้มันมีไอ้นี่รถด้วยวะ เป็นไอ้หลอดอะ
เออหลอดที่มันจะพังใช่ป่ะ
แสดงว่าปืนนี้แม่งแรง
ไปเรามาลองเลย
มา
จะแรงแค่ไหนวะ
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ขอดูแอนิเมชันก่อน นี่ทุกคน แอนิเมชันประมาณนี้นะครับ เฮ้ย มันมีแบบควงปืนด้วย
เฮ้ยไหน
ลองกดดู เนี่ย โคตรเท่ ทุกคนดูดิ ซองควงหรือเปล่า พกไปมั้ง ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้ก็บอกได้นะทุกคนพอดีไม่ค่อยมีความรู้เท่าไร
มันควงด้วยใช่ป่ะ
ใช่ ๆ ๆ มา เรามายิงกันดีกว่า
เออนำนำไปสาม
รอเลยเดี๋ยวๆ
สอง
ๆ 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 ตั้งหลักก่อน โอเคมาพร้อมแล้ว
หนึ่ง ลุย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 
เดี๋ยวๆ
ลุย
ๆ เฮ้ย เพื่อนผมอยู่ไหนวะทุกคน แป๊บหนึ่งไม่เห็น ไม่เห็นตัว ชิบหายแล้ว
ลุยลุย
แล้วซอง ลูกซองด้วย
โอ้
อุ๊ย ไหนวะ ฮั่นแน่ อุ๊ย ๆ อุ๊ย ๆ ๆ ๆ เวอร์ ๆ ๆ โอ้โฮ
เวอร์วะเวอร์วะเวอร์วะ
ๆ ๆ ๆๆ โอ้โฮ โอ้โฮ ปืนนี้ แพ้ แพ้ปืนใกล้ว่ะทุกคน ไม่ไหว แป๊บนะ อุ๊ย ๆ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  โอ๊ย
ออกมาออกมา
เดี๋ยว ใจเย็นเพื่อน เกินไป อือ มาดิ
ไปกระสุนวัด
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรมันเออ
ๆ ๆ โอ๊ย แพ้ทุกคน อันนี้สู้ไม่ได้ โอ้โฮ ปืนอย่างแรง
แรงจริง
ยิงแรงจัด
อุ้ยอุ้ย
โอ้โฮแต่เป็นปืนระยะใกล้นะทุกคน มันต้องยิงใกล้ๆถ้าระยะไกล
อุ้ยขนาดระยะไกลเนี่ยเลือดเหลือประมาณสามหัวใจเมื่อกี้จากเต็มอะ
จริงเหรอ?
ลองยิงดิเนี่ยเนี่ย
ไม่ นี่ปืนใหม่ <chuckles> เอ
เอาเหรอ
เค ใช่
นึกว่าใช้ลูกซองเมื่อกี้
โอ๊ย ๆ ๆ ๆๆมา
อืม เฮ้ยเฮ้ยผมได้หนึ่งแต้มแล้วทุกคน เอ้า ได้
ไปไปปืนต่อไปทุกคนปืนสุดท้ายแล้วมั้ง
ได้ สุดท้ายครับผม เอส วี ที สี่สิบมา
ปืนอะไรนะ คล้ายๆ เอส วี ดี เลย
เป็นพวกปืนสไนปะ
น่าจะแบบ
เดี๋ยว ขอดูแอนิเมชันแบบ
เดี๋ยวลองยิงดูก่อน อุ้ยแรงอยู่นะ รู้สึกเหมือนน่าจะแรงอยู่
อืม
นี่ทุกคน แอนิเมชัน นี
โอ้
โคตรเท่
คล้ายๆพวก เอส เค เอส อะไรอย่างงี้ป่ะใน พับจี
ใช่ใช่ใช่
โอเค
มา เรามายิงกันดีกว่าทุกคน
มา
แป๊บนึง
ขอตั้งหลักแป๊บ
ได้
มา สาม สอง หนึ่ง ลุย ตุ้ม
และและ
ตุ้ม
และ อุ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
ตุ้ม
อุ๊ย อุ๊ย แป๊บนึงทุกคน
ตุ้ม เฮ้ย เอ้ย
รู้จัก รู้จักสับตะขบเปล่า สับตะขบ
เอ้ย มีสับ scope ด้วยเหรอ สับ scope
ไม่ไม่ ไม่สับเอง มาดิ โทษทีนะครับทุกคน เกมไม่ได้ล็อกเป้า
<laughs>
มา ผมบอกเลย เข้าใส่อย่างเดียว
เฮ้ยใส่
ไม่สนลูกใคร อุ๊ย อุ๊ย กระสุน อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยทุกคน
เอ้ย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 อะไรอะไร อ้า
อืออือ อือ อุ๊ย อุ๊ย ทุกคน แป๊บนึง ขอตั้งหลักแป๊บ
เฮ้ยกระสุนหมด
ยัง ยังอยู่
เอ้า
เนี่ย อันเนี้ย อือ
เฮ้ยมันเป็นกระสุนให้แป๊บนึงแป๊บนึง
อือ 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 <chuckles>
ทำไมเป็นกระสุนให้
มาดิ มาดิ
กระสุนหมดแล้วอ่ะกระสุนหมดแล้วอ่ะ
อือ อือ บอกเลยเสร็จโจรอย่างงี้ นี่ เรียบร้อย
กระสุนหมดอ่ะ
บอกแล้วให้เตรียมกระสุนมาด้วย
ทำไมเมื่อกี้หยิบกระสุนมา
ต้องกระสุนเราหมดเหรอ อ้าวทุกคนผมลืมบอกนะ เวลาแบบถ้าเราจะ reload กระสุนปืนใช่ไหมเนี่ย เราต้องนำกระสุนมาทุกคนเห็นไหม แต่ละปืนน่ะมันจะมีบอกนะ เหมือนสมมติถ้าเป็นปืนก๊อกเนี่ย มันเห็นไหมมันจะมีเลขบอกอยู่เป็นเก้ามมอย่างงี้ใช่ไหม เราก็หาพวกกระสุนที่มันตรงกับไอ้เขาเรียกอะไรเลขให้ตรงกันนะ เอ่อเนี่ย เหมือนสมมุติถ้าเจ็ด เจ็ดจุดสอง ไอ้หกสองเนี่ยจะเป็นแบบพวก เอ เค อะไรพวกเนี้ย อ่า เราต้องใส่กระสุนที่มันตรงเนี่ยหยิบมานะครับผม
ใช่
ก็วิธีการ reload ก็คือเหมือนเวลาเรายิงไปเงี้ยใช่ไหม เนี่ย ยิงยิงยิง แล้วก็กดคลิกปกติเลย เนี่ย มันจะ reload ให้เองนะ คือไม่ต้องมาทำอะไร แต่ว่าเราต้องมีกระสุนในช่องสล็อตนะ หรือว่าในตัวเราประมาณเนี้ย ก็จะเป็นการ reload ไป
ใช่ สักรอบปะสักรอบปะ
มา
เมื่อกี้ลืมหยิบกระสุนไง
เอา ได้
มา
เดี๋ยวนะกระสุนเราหมดเหรอ กระสุนของนี่มันเป็นกระสุนอะไรอะ
มันเป็น
เอส วี ดี อะ
เจ็ดจุดหกสองว่ะเนี่ยเมื่อกี้เราก็มีเราก็บีนะแต่มันมันไม่ดีให้เนาะ
ใช่เหรอ ทำไมมันมันอ้าว อ๋อ โอเค น่าจะไอ้นี่หรือเปล่า สีฟ้าเหรอ
เอ่อสีสีสียาวๆอ่ะสีทองยาวๆนี่
อ๋อ อืม อ๋อ ทุกคนแล้วผมลืมบอกนะว่า เออ เนี่ยเพื่อนเวลาตอนมันรีกระสุนใช่ไหม
อืม
มันรีตามจำนวนนะ
อืม
มันไม่ได้รีแบบเป็นอัน เหมือนสมมติเนี่ย ไอ้ ไอ้ปืนเนี่ยมันมีสิบกับสิบนัดใช่ไหม เหมือนสมมติเนี่ย
อืม
ถ้าเรายิงจนหมดอะ แล้วทุกคนดูตอน reload นะ เนี่ย มัน มันจะนับตาม ตามจำนวนเลย มันก็จะต้องหายไปสิบ เมื่อกี้ เนี่ย เห็นไหม ตอนนี้มันเหลือสิบเก้า เห็นไหม มันจะหายไปตามจำนวนเลย มันจะไม่ได้แบบว่าลดทีละหนึ่ง
อืม
เนี่ยมันจะหายไปตามจำนวนปืนเลย
อืม
กระสุนปืนเลย
เจ๋งเจ๋ง
จริง อิงความเป็นจริงมากครับทุกคน แอดออน ในเนี้ย
โคตรสมจริง
เพราะฉะนั้นเวลาจะยิงกับใครก็คือเตรียมกระสุนอะไรให้พร้อมด้วยนะ
คำนวณกระสุนดี
มัน ใช่ มันไม่ได้เหมือน แอดออน อื่นตรงที่ว่าแบบเหมือนสมมุติ อา เราหยิบมา หกสิบสี่ อัน มันจะลดทีละ หนึ่ง ทีละ หนึ่ง งี้ใช่เปล่า ไอ้เนี่ยคือมันหายไปตามจำนวนกระสุนปืนเลย มา
ๆไป
สักรอบ
สักรอบ
ใจ
มา
มา
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวขออยู่ไกลๆแป๊บ
อา มาเลย พร้อมแล้วบอก
โอเค สาม สอง หนึ่ง ลุย
เดี๋ยวนะ เพื่อนอยู่ไหนวะเนี่ย
หากันโคตรยาก
เฮ้ยทุกคน เพื่อนผมอยู่ไหน ใช่ พอลง add-on นี้ชื่อมันหายด้วยนะทุกคน อ้าว เฮ้ย หายไปไหน
ทุกคน ผมจะตุยหลัง
ฮั่นแน่ ชอบเข้าหลังนะเราเนี่ย
<laughs> ผมสายเหลือง
เฮ้ย ทุกคนเพื่อนผมหายว่ะ
อยู่ไหนอะอยู่ที่เดิมเหรอบนเขาปะ
ใช่ แถว ๆ ที่เดิมเลย
ได้
ฮั่นแน่ เห็นนะ อึ๊บ จึ๊บ ๆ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 
ไอ้กระสุนกระสุน
โดนแน่
อ้า
เรียบร้อยทุกคน
ยิงกระสุนไม่ได้
เนี่ยเห็นไหม มันตามกระสุนเลยไหมเนี่ย กระสุนผมหมดแล้วทุกคนเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาจะยิงกับใครเนี่ย ต้องดูกระสุนดี ๆ นะ
ใช่อย่า
ต้องแบบว่าคำนวณดี ๆ ใช่
อย่าไปยิงรัวๆครับจะเหมือนผม
จริงมันเปลืองกระสุนเนี่ย
เดี๋ยวกระสุนหมด เนี่ย
อุ๊ย
จะเหมือนผมเนี่ย
อันนี้
มันมันบอกเลยทุกคน ลองเอาไปโหลดเล่นกันได้นะครับ
จริง ใช่
ลิงก์อยู่ด้านล่าง <laughs>
โอ๊ย ๆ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 
เฮ้ย เป็นไงแม่นป่ะ อุ๊ย
โอ้โฮ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเขาทำอ้า
ไปไหน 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 อา หนีเข้าถ้ำทุกคน มีคนหนีเข้าถ้ำ ไปไหนแล้ว
ตามมาดิตามมาดิ
มีคนหนีเข้าถ้ำ
อุ้ยกระสุนไม่มี
ไปไหนเพื่อน อยู่ไหน จะหนีไปไหน เฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย ๆ ๆ นี่ เป็นไงล่ะ คิดจะหนีเหรอ บอกเลย ล่าสุดขอบโลก
โอ้ เอาเรื่องจัดตามหนึ่งที่
จริง จริง แค้นส่วนตัว
โอเค โอเค ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เอาเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับ ผมเป็นเจ้าพ่อ add-on นะครับ ทุกคนก็ไปดูกันได้ครับผม
เดี๋ยวพ่อไม่เลิก ใช่ ยังไงก็ฝากไปดูเพื่อนผมด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องเพื่อนด้วย ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะ เพื่อนผมแบบว่าเพิ่งมาทำนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะฝากแบบน้องใหม่ด้วยนะครับทุกคน
ใช่
โอเคทุกคน เดี๋ยวยังไงคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมกับเพื่อนก็คงไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจ add-on นะครับ ลิงก์ตรง description หรือในคำอธิบายเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปโหลดเล่นกันได้เป็น แอดออน ของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผิดพลาดประการใดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เออ เอากระสุนหมด
เฮ้ยกระสุนหมด มา เฮ้ย ๆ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  เฮ้ย กระสุนหมดนี่
เอา